ประวัติและที่มา โอเปร่ามีกำเนิดขึ้นในช่วงท้ายของศตวรรษที่ สิบหก ณ ประเทศอิตาลี ต้นกำเนิดของโอเปร่าสามารถสืบค้นไปได้ถึงสมัยกรีกโบราณ ซึ่งมีการแสดงที่เรียกว่า ทราเกเดส ลักษณะเป็นการขับร้องประสานเสียงประกอบบทเจรจา ในสมัยกลางเรเนสซองส์มีการแสดงที่ใช้ในการร้องดำเนินเรื่องราว เมื่อถึงปลายศตวรรษที่ สิบหก กลุ่มนักดนตรีอิตาเลียนที่เมืองฟลอเรนซ์ได้ศึกษาประวัติเกี่ยวกับละครร้องย้อนไปถึงยุคกรีกโบราณดังกล่าว ในที่สุดจึงได้คิดรูปแบบการประพันธ์ที่เรียกว่าโอเปร่าขึ้น ผู้ประพันธ์เพลงซึ่งได้ประพันธ์และพัฒนารูปแบบโอเปร่าคือ เพรี ราวต้นศตวรรษที่ สิบเจ็ด มอนเทเวร์ดี ได้ปรับรูปแบบโอเปร่าให้สมบูรณ์ขึ้น ทำให้โอเปร่ามีรูปแบบคล้ายคลึงกับรูปแบบที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน ยุคบาโรกโอเปร่า เป็นการแสดงที่ผู้ขับร้องนำ ตัวพระเอกและนางเอกเป็นสตรีล้วน ตั้งแต่ยุคคลาสสิกเป็นต้นมา ผู้ขับร้องนำทั้งตัวพระเอกและนางเอก ใช้ผู้ขับร้องเป็นชายและหญิงแท้จริง โมชาร์ตเป็นผู้หนึ่งที่พัฒนารูปแบบโอเปร่าในยุคคลาสสิกให้มีมาตรฐาน โดยได้ประพันธ์โอเปร่าไว้หลายเรื่องด้วยกัน ในยุคโรแมนติกการประพันธ์โอเปร่ามีรูปแบบหลากหลาย บางเรื่องมีความยาวมาก สามารถแสดงได้ทั้งวันทั้งคืน
ประวัติความเป็นมาของการแสดงโอเปร่าในไทย โอเปร่าสยามอินเตอร์เนชั่น จัดการโชว์สุดอลังการแบบเต็มอิ่มในการแสดงสุดพิเศษ ทั้ง เก้า ชุดการแสดง ยกตัวอย่างเช่น พระมโหสถ อดีตชาติที่ห้าของพระพุทธเจ้าและอื่น ๆ ที่จะนำความสนุกสนานเพลิดเพลินในการชมและฟังเสียงของการขับร้องและการบรรเลงดนตรีอันยิ่งใหญ่และคุ้มค่า เมื่อวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
ลักษณะของการแสดง มีลักษณะเป็นแบบละครที่ดำเนินเรื่องโดยใช้ดนตรีเป็นหลักหรือทั้งหมด อุปรากรถือเป็นส่วนหนึ่งของดนตรีคลาสสิกตะวันตก มีความใกล้เคียงกับละครเวทีในเรื่องของฉาก การแสดง และเครื่องแต่งกาย แต่สิ่งสำคัญที่แยกอุปรากรออกจากละครเวทีทั่วไปคือ ความสำคัญของเพลง ดนตรีที่ประกอบการร้อง ซึ่งอาจมีตั้งแต่วงดนตรีขนาดเล็ก จนไปถึงวงออร์เคสตราขนาดใหญ่ วงดนตรีที่ใช้ในการแสดงโอเปร่า ออเคสตรา วงออเคสตรา นอกจากจะเล่นโอเวอร์แล้ว ยังใช้ประกอบการร้องในลักษณะต่างๆในโอเปร่าตลอดเรื่อง ในบางครั้งออเคสตราจะบรรเลงโดยไม่มีผู้ร้อง เพื่อต่อเนื่องการร้องแต่ละตอนหรือสร้างอารมณ์ในเนื้อเรื่องให้เข้มข้นขึ้น บางครั้งวงออเคสตราจะมีบทบาทในโอเปร่ามากทีเดียว เช่น โอเปร่าที่แต่งโดยวากเนอร์ มักจะเน้นการบรรเลงของวงออเคสตราเสมอ
เครื่องแต่งกายโอเปร่า เครื่องแต่งกายโอเปร่าจะใช้เครื่องแต่งกายที่พิถีพิถันและสวยงามตระการตา ตามประเภทและเรื่องราวของโอเปร่า เช่น โอเปร่าเรื่องขลุ่ยวิเศษ ของโมสาร์ทเป็นเรื่องเกี่ยวกับอำนาจของขลุ่ยวิเศษ และการพิสูจน์ความรักระหว่างเจ้าชายแห่งอียิปต์และธิดาราชินีแห่งรัตติกาล ซึ่งเป็นโอเปร่าประเภทโคมิกโอเปร่าที่มีเนื้อเรื่องสนุกสนานตลกขบขัน สะท้อนสังคมหรือเหตุการณ์ต่างๆในสมัยนั้น และมักมีบทสนทนาที่ใช้การพูดแทรกระหว่างบทร้องเพลง ซึ่งในเรื่องนี้จะมีบทร้องเป็นจำนวนมาก และเป็นละครที่ใช้เครื่องแต่งกายของเจ้าชายและเจ้าหญิงแห่งอียิปต์ ชุดแต่งกายของข้าราชบริพารและทหารรับใช้ ตลอดจนชุดของนักบวช ประมุขสงฆ์และชาวบ้านหรือชาวเมืองในสมัยฟาโรห์รามเสสที่หนึ่ง แห่งอียิปต์โบราณ เป็นต้น ซึ่งโอเปร่าเรื่องนี้ประสบความสำเร็จอย่างมาก และเป็นโอเปร่าเรื่องสุดท้ายที่โมสาร์ทประพันธ์ขึ้น สุนทรีย์ของโอเปร่า การสร้างสรรค์โอเปร่าเริ่มต้นด้วยบทร้อง ซึ่งผู้ประพันธ์เพลงจะนำมาร้อยเรียง โดยใช้เสียงดนตรีเป็นสื่อในการถ่ายทอดอารมณ์ และเล่าเรื่องราวตั้งแต่ต้นจนจบ ผู้ชมจึงควรรับรู้ถึงคุณค่าความงดงามของสุนทรียรสแห่งดนตรีให้ได้ ซึ่งความงดงามนี้ได้รับการถ่ายทอดโดยผู้แสดงทั้งผู้ขับร้องและผู้บรรเลงดนตรีในวงออเคสตรา นอกจากนี้ผู้สร้างสรรค์องค์ประกอบอื่นๆ ทั้งหมดนอกเหนือไปจากดนตรี ทำให้การแสดงโอเปร่ามีสีสันครบถ้วน สมบูรณ์แบบ ผู้ชมโอเปร่าจึงควรซึมซับรับรู้ความสวยงามขององค์ประกอบเหล่านี้ อันได้แก่ฉาก การแต่งกาย การแสดง เป็นต้น ให้ครบถ้วน ผู้นั้นจึงจะได้สัมผัสกับสุนทรีย์ของโอเปร่าโดยแท้จริง
หนึ่ง ลาบอแอม เป็นอุปรากรภาษาอิตาลีจำนวนสี่องก์ เขียนโดย จาโกโม ปุชชินี คำร้องโดย ลุยจิ อิลลิกา ดัดแปลงจากเรื่อง เซนเดอเลวีเดอบอแฮม ของอองรี มูแช นักเขียนชาวฝรั่งเศส จัดแสดงรอบปฐมทัศน์เมื่อวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ ค ศ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก ที่โรงอุปรากรเทโตเรจิโอ เมืองตูริน อำนวยเพลงโดย กาตูโร ตอสกานี จนถึงปัจจุบัน เรื่องลาบอแอมเป็นอุปรากรที่นิยมจัดแสดงบ่อยครั้งที่สุดเป็นอันดับสอง รองจากเรื่องมาดามบัตเตอร์ฟลาย เนื้อเรื่องกล่าวถึงความรักแรกพบระหว่างหญิงสาวชื่อมีมีกับหนุ่มนักกลอนชื่อโรฟอนโด ต่อมาโรฟอนโดพยายามจะตีจากมีมี เพราะไม่พอใจที่เธอแสดงพฤติกรรมหว่านเสน่ห์ไปทั่ว มีมีหัวใจสลายและสุขภาพเสื่อมโทรมอย่างรวดเร็ว ทั้งคู่ต่างเพิ่งตระหนักในรักและกลับมามีความสุขร่วมกันในช่วงสั้นๆ ก่อนเธอจะเสียชีวิต สอง งานแต่งงานของฟิกาโร เดอะ แมริดจ์ ออฟ ฟิกาโร ยังคงเป็นเรื่องราวของ เดอะ บาร์เบอร์ ออฟ เซวิลล์ ในอีกหลายปีต่อมาและเล่าถึงวันแห่งความบ้าคลั่งในพระราชวังเคานต์อัลมาวิวาใกล้เซบียา ประเทศสเปน โรซินาตอนนี้คือเคานเตส ด็อกเตอร์บาโทโล กำลังหาทางแก้แค้นฟิกาโร เพื่อขัดขวางแผนการแต่งงานกับโรซินาด้วยตัวเอง และเคานต์อัลมาวิวาได้เสื่อมถอยจากความโรแมนติกของช่างตัดผมวัยเยาว์ไปสู่บาริโทนที่มีเล่ห์เหลี่ยม กลั่นแกล้งและไล่ตามกระโปรง หลังจากมอบงานให้ฟิกาโรอย่างซาบซึ้งในตำแหน่งหัวหน้าคนรับใช้พนักงานของเขา ตอนนี้เขาพยายามอย่างต่อเนื่องที่จะใช้ความเย่อหยิ่งของเขา สิทธิ์ในการนอนกับสาวรับใช้ในคืนงานแต่งของเธอ กับซูซานนา เจ้าชายของฟิกาโรซึ่งเป็นแม่บ้านของเคานเตส เขาหาข้อแก้ตัวเพื่อชะลองานแต่งงานของข้าราชการทั้งสองซึ่งจัดขึ้นในวันนี้ ฟิกาโร ซูซานนา และเคานเตสสมคบคิดที่จะสร้างความอับอายให้เคานต์และเปิดโปงแผนการของเขา เขาตอบโต้ด้วยการพยายามบังคับให้ฟิกาโรแต่งงานกับผู้หญิงที่อายุมากพอที่จะเป็นแม่ของเขาได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย แต่ในนาทีสุดท้ายของเธอก็เป็นแม่ของเขาจริงๆด้วยการใช้กลอุบายอันชาญฉลาดที่สุดความรักของเขาที่มีต่อเคานเตสก็กลับคืนมา
ช่างตัดผมแห่งเซวิลล์ เนื้อเรื่องย่อ ในจัตุรัสชุมชนด้านนอกของบ้านบาโทโล กลุ่มนักดนตรีและนักศึกษาผู้ยากจน นามว่าลินโดโร กำลังร้องเพลงรักอยู่ใต้หน้าต่างห้องของโรซิน่า ลินโดโร ที่จริงแล้วเขาก็คือท่านเคานต์ อัลมาวิวา ปลอมตัวมาโดยหวังว่าอยากให้โรซิน่ารักตัวเขาจริงๆ ไม่ใช่เพราะเงินทอง อัลมาวิวาจ่ายเงินให้แก่พวกดนตรีเสร็จ พวกเขาก็จากไป ทิ้งให้เขาครุ่นคิดอยู่ลำพัง โรซิน่าผู้เยาว์วัยที่ได้ถูกกักกันอยู่ในบ้านของผู้ปกครองของเธอ ผู้เฒ่าบาโทโล ซึ่งเธอนั้นได้รับอิสรภาพเพียงน้อยนิด
วิลเลียมเทล เป็นอุปรากรความยาวสี่องก์ที่แต่งโดยโจอากิโน รอสซินี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง ถึง หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปด คีตกวีชาวอิตาลีดัดแปลงจากบทละครในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสี่ เรื่อง วิลเลียมเทล ต้นฉบับภาษาเยอรมันของฟรีดริช ชิลเลอร์ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า ถึง หนึ่งพันแปดร้อยห้า เป็นเรื่องราวของวิลเลียมเทล วีรบุรุษนักแม่นธนูชาวสวิสที่เป็นผู้นำการต่อต้านการปกครองของราชวงศ์ฮับส์บูร์กในคริสตศตวรรษที่ สิบห้า เป็นผลงานอุปรากรชิ้นสุดท้ายของรอสซินีก่อนจะวางมือจากการเขียนอุปรากร เนื้อเรื่องย่อ เนื้อเรื่องเกิดขึ้นในช่วงต้นคริสตศตวรรษที่ สิบสี่ ในช่วงการก่อตั้งสหพันธ์รัฐสวิสเก่า กล่าวถึงวิลเลียมเทลเป็นนักธนูที่มีฝีมือแม่นยำ ผู้ลอบสังหารอัลเบรชท์ เกลเลอร์ ขุนนางผู้ใหญ่แห่งอาณาจักรฮับส์บูร์ก เหตุการณ์ในเรื่องตอนที่มีชื่อเสียงเป็นตอนที่วิลเลียมเทลถูกเกลเลอร์ทดสอบฝีมือหน้าไม้ โดยบังคับให้ใช้เป้ายิงเป็นผลแอปเปิลที่วางอยู่บนศีรษะของลูกชายของเขา หากวิลเลียมเทลยิ้มพลาดก็หมายถึงชีวิตของเด็กชาย
เรื่องที่มีชื่อเสียงที่นำมาแสดงตัวอย่าง บวกเนื้อเรื่องย่อ ห้า ดอนโจวันนี เป็นอุปรากรตะวันตก ซึ่งประพันธ์บทโดย ลอเรนโซ ดา ปอนเต้ เป็นภาษาอิตาเลียน และประพันธ์ดนตรีโดย วอล์ฟกัง อามาเดอุส โมสชาร์ต ดอนโจวันนีเป็นอุปรากรตลกที่แฝงไปด้วยความมืด โดยมีทั้งหมดสององก์ และเปิดแสดงครั้งแรกที่กรุงปรากใน พุทธศักราช สองพันสามร้อยสามสิบ เนื้อเรื่องย่อ ดอนโจวันนีเป็นอุปรากรที่แต่งจากตำนานของดอนฆวน หนุ่มนักรักชาวสเปน อุปรากรเรื่องนี้กล่าวถึงจุดจบอันน่าสะพรึงกลัวของดอนฆวน หรือดอนโจวันนีในภาษาอิตาลี ผู้ที่ทำทุกอย่างเพื่อที่จะได้หญิงสาวที่หมายปองมาเชยชมแม้จะต้องสังหารใครก็ตามที่ขวางทาง ขึ้นในช่วงท้ายศตวรรษที่ สิบหก ที่ประเทศอิตาลี ต้นกำเนิดสามารถสืบค้นไปได้ถึงสมัยกรีกโบราณ มีการแสดงที่เรียกว่าทราเจดี ลักษณะเป็นการขับร้องผสานเสียงประกอบบทเจรจา ในสมัยกลางเรเนสซองส์ มีการแสดงที่ใช้การร้องดำเนินเรื่องราว ปลายศตวรรษที่ สิบหก กลุ่มนักดนตรีอิตาเลียนที่เมืองฟลอเรนซ์ศึกษาประวัติเกี่ยวกับละครร้องย้อนไปถึงยุคกรีกโบราณ จึงคิดรูปแบบการประพันธ์ที่เรียกว่าโอเปร่า ผู้ประพันธ์เพลงได้ประพันธ์และพัฒนารูปแบบโอเปร่าคือ เพรีราว ศตวรรษที่ สิบเจ็ด มอนเทเวร์ดีได้ปรับรูปแบบโอเปร่าให้สมบูรณ์ขึ้น ทำให้โอเปร่ามีรูปแบบคล้ายกับที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน ยุคบาโรกโอเปร่า เป็นการแสดงที่ผู้ขับร้องนำตัวพระเอกและนางเอกเป็นสตรีล้วน ตั้งแต่ยุคคลาสสิกเป็นต้นมา ผู้ขับร้องนำทั้งตัวพระเอกและนางเอก ใช้ผู้ขับร้องเป็นชายและหญิงแท้จริง โมซาร์ทเป็นผู้หนึ่งที่พัฒนารูปแบบโอเปร่าในยุคคลาสสิกให้มีมาตรฐาน ในยุคโรแมนติก การประพันธ์โอเปร่ามีรูปแบบหลากหลาย บางเรื่องมีความยาวมาก สามารถแสดงได้ทั้งวันทั้งคืน
คำถาม ข้อที่หนึ่ง ลักษณะการขับร้องในศตวรรษที่สิบหกมีลักษณะการขับร้องแบบใด ข้อสอง โอเปร่าเกิดขึ้นในช่วงท้ายของศตวรรษที่เท่าไหร่ ข้อสาม วงดนตรีที่ใช้ในการแสดงโอเปร่าคือวงใด คำตอบ ข้อที่หนึ่ง เป็นการขับร้องแบบประสานเสียงประกอบบทเจรจา ข้อที่สอง ช่วงท้ายของศตวรรษที่สิบหก ณ ประเทศอิตาลี ข้อที่สาม วงออเคสตรา